<laughs> ให้วิ่งลงมาตอนนี้น้องคุณสไลเดอร์ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี่ใช้นี่ดีกว่าใช้กระดาษลังดีกว่าลงมาก่อน เหนื่อยเลยมาไหม วิ่งขึ้นมาดูสิ ว้ายมีพลังเยอะมากเลย ขนาดมาขึ้นมารอบเดียวขึ้นลงรอบเดียวนี่หอบเลยนะครับ น้องคุณนี่พลัง เยอะมากเลย <laughs> สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้องคุณจะมาเดิน ขึ้นควนกันนะครับ เอ๊ะถอดรองเท้าอีกแล้วน้องคุณดูสิครับ เดี๋ยวน้องคุณลองวิ่งขึ้นไปดูสิครับ โชว์พลัง วิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยววิ่งลงมาดูนะไหนดูสิ ไหนลองวิ่งขึ้นไปดู เอาเลยไหนลองวิ่งลงมาดูสิครับ <laughs> ให้วิ่งลงมาตอนนี้น้องคุณสไลเดอร์ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี่ใช้นี่ดีกว่าใช้กระดาษลังดีกว่าลงมาก่อน เอาจับกระดาษลังกันด้วย <laughs> สไลเดอร์ของน้องคุณนะครับดูสิครับ <laughs> วันนี้น้องคุณมาเที่ยวที่ควนนะครับ วิวสวยมากเลย <laughs> ไหนลองวิ่งลงมาดูสิ จ้า ไหนลองโชว์พลังวิ่งขึ้นมาดูสิ ไหนลองวิ่งมาดูสิครับ <laughs> ไหนลองโชว์พลังวิ่งมาดูสิ เหนื่อยเลยมาไหม ตอนนี้ น้องคุณกำลังจะเอา รถให้สไลเดอร์ลงที่ควนนะครับ <laughs> ตีลังกาลงไปแล้วน้องคุณ อันนั้นเขาไม่เรียกว่าสไลเดอร์ ตีลังกา รถตีลังกาลงไปแล้วนะครับ <laughs> ซนเหมือนลิงเลยนะครับน้องคุณ ไหนวิ่งแล้วก็วิ่งขึ้นมาดูสิ ว้ายมีพลังเยอะมากเลย ขนาดมาขึ้นมารอบเดียวขึ้นลงรอบเดียวนี่หอบเลยนะครับ น้องคุณนี่พลัง เยอะมากเลย <laughs> สนุกไหมครับ ไหนน้องคุณไปเอารถมาเล่นด้วยอะลูก จะได้บรรทุกก้อนหินเอาไปส่งลูกค้า คลอ ลูกบ่าว ในเปลรถมาบรรทุกก้อนหินสิครับ เผื่อมีออเดอร์จากลูกค้าสั่งก้อนหินให้พี่คุณบรรทุกเอาไปส่ง ไปสิครับ
แต่ถ้าไม่มีรถเอาไปได้ไหม
เอาพาไปไม่ได้มันเยอะเกินครับ ตอนนี้ นายช่างกำลัง
นี่มันกำลังทุบไปได้อยู่
ขุดก้อนหินอยู่นะครับ จะเอาไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ตามออเดอร์ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอารถมาบรรทุกเลยนะครับ นายช่าง นายช่าง ทำอะไรอ่ะน้องคุณ <laughs> สไลเดอร์เหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เด็กบ้านๆ
มันยอดมาก
เล่นดินเล่นสไลเดอร์ดิน อร่อยอะครับ
น้อง
มดแดงไหมล่ะ
แดง
มดแดงเหรอนั่น
สวัสดีวัดเตง
สวัสดีมดแดง
น้องเตงไหม
ทักทายมดแดง